นี้คลิปในคลิปนี้พี่ฟรีโตสคนที่หล่อที่สุดในโลกแห่งสไลม์ก็จะมาแกล้งพี่น้ำหวานด้วยการแปลงร่างเป็นผีนางรำตามหลอกหลอนยันชาติหน้าจะเป็นยังไงก็ไปดูสิจะรออะไรละไป
ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่
<clears throat>
โอเคผมตอนนี้พี่หวานก็อยู่ด้านล่างนะครับผมโอเคผมอยู่บนยอดเขาเอเวอเรสต์นะครับผม
5 4 3 1 2 โอเคก็ต้องขอกราบสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับสู่ช่องโฟกัสซี่เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม minecraft เอาชีวิตรอด24ชั่วโมงนั่นเองเนาะ
24 ชั่วโมงนะครับผม
ยาฮู ก็คือวันนี้นะคะทุกคนเรามาใน mod ที่พิเศษมากๆเลยก็คือมีคนขอมาเยอะมากเลยนะคะทุกคนนั่นก็คือ mod ของ
นี่ผมขออนุญาตล่องหนก่อนแล้วกันนะครับ มอดของ
ผีไทยนั่นเองนะคะทุกคนโอ้โหทุกคนพูดมาก็แบบขนลุกแล้วว่าแบบว่าทุกคนคิดว่าเราจะเจอตัวอะไรอ่ะถ้าพูดถึงผีไทยทุกคนคิดถึงตัวอะไรแต่หวานเนี่ยคิดถึงผี
ผีไทยนะครับ ผีไทยก็ผีนางรำปะ
ไทยนี่ต้องเป็นผีแบบ
ผีนางรำที่แบบใส่ชุดไทย
ยังไงอะผีตานีเหรอผีนางรำ
ผีกระสือ
ผี อะไรอ่ะ
ผีกระหัง
ผีเจ้าที่อะไรงี้นะทุกคนแล้วก็แบบผีเด็กผีอะไรก็ว่ากันไปนะคะทุกคน
กุมารทองใช่ไหม
ซึ่งตอนนี้หวานอัดแบบว่าดึกมากๆเลยทุกคนหวานกลัวมากเลยอะหวานเสียงดังมากไม่ได้นะทุกคนก็นั่นแหละก็เราต้องมาสุ่มกันนะคะว่าเราจะเจอตัวอะไรทุกคน
เราจะต้องแปลงร่างเป็น สัตว์ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อความน่ากลัว
รอดูไปด้วยกันนะคะ
เอาเป็นหมีไหม
โอ้ย
ผมต้องทำให้มันเกิดเหตุการณ์ประหลาดนะครับเช่นแบบว่ากลางวันกลางคืน
แล้วโอ้โห แล้วเรามาเกิดในโอ้โหอะไรวะเนี่ยทุกคนเรามาเกิดในเกาะอะไรไม่รู้อ่ะ
เหตุการณ์ประหลาด ตอนเช้า
โอ้คือเราต้องโอ้โอ้โห
นี่เห ตุการณ์ประหลาด
โอ้โอ้
เหตุการณ์ประหลาด
นะฮะ มายคราฟเล่นกูแล้ว มายคราฟเล่นกูแล้วทุกคนเอ้ยเอาเป็นว่าเรา โอ้โหไม่หยุดเลยเอาว่าเราตัดไม้แล้วก็รีบคราฟเรือเพื่อหนีออกจากที่นี่ดีกว่านะทุกคนนะแต่ว่า
เดี๋ยวว่ากระดูกดีกว่า
หวานไม่รู้ว่าคราฟเรือทำไงอ่ะไม่เป็นไรหรอกหนังสือมันอาจจะบอกเรา
นี่กระดูกคนตายทุกคนกระดูกคนตาย
เฮ้ย อะไรอ่ะกระดูกเฮ้ย เฮ้ยกระดูกอุ้ย มาจากไหนอ่ะ
ผมเราโคตรชั่วร้ายอ่ะ
อุ้ยทุกคนมายคราฟเล่นกูแล้ว
โอ้ยอย่าคำหยาบนะ
น่ากลัว อุ้ยเรามายืนอยู่ข้างๆพวกหมีพวกนี้ดีกว่ามาเรามา
หมีจีซีรีนอนอยู่ด้วยน้องหมี
คราฟไม้กันเลยดีกว่านะ แล้วก็
นี่น้องหมี
ทำตัวคราฟกันก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยไปทำเรือเรือจะพอไหมเฮ้ย
นี่น้องหมี
อะไรอ่ะอุ้ยหัวใจอุ้ยผีอะไรอะเกี่ยวกับหัวใจอ่ะ อุ้ยแล้วดูดิหมีผงาดไม่หยุดเลยมันเห็นแล้วมันตกใจแน่เลยอ่ะอุ้ยทุกคนขนลุกอุ้ยอันนี้ขนลุกจริงขนลุกจริง
ขนลุกจริง
อุ้ยแล้วหวานอัดตอนดึกด้วยทุกคน โอ้ย
นี่ผมเป็นร่าง
เอาเป็นว่าเรารีบๆหนีออกจากที่นี่ดีกว่านะเรือมันคราฟยังไงวะน่าไม่รู้อ่ะ
จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ
อุ้ยอุ้ย เลือดเหรอ
ที่นี่คือเกาะอาถรรพ์ไม่มีใครเคยออกไปได้
อุ้ยเลือดดูดิอุ้ยหุยโอ้ยมีกระโหลกด้วยโอ้ยโอ้ยไม่หยุดวางไม่หยุดโอ้ย
<laughs> โอ้ยโอ้ยว่าไม่หยุดเง่เง่เง่เง
โอ้ยผีอะไรอ่ะ
่ ผีนางรำยังไงล่ะ
เรามาในมอดผีไทยด้วยทุกคนแบบว่าเป็นสิ่งที่หวานกลัวมากๆเลยอ่ะทุกคนคือแบบผีต่างประเทศยังไม่น่ากลัวเท่าอ่ะอุ้ยอุ้ยทุกคนขนลุกจริงอันนี้ขนลุกจริงๆเลยสาบานทั้งแขนทั้งขาตอนเนี้ย
โอ้หวานกลัว ก็มันเป็นของไทยเนาะมันเลยแบบสามารถทำอะไรไม่น่ากลัวเท่านะ
โอ้ย
ผมว่าจะแปลงร่างเป็นตัวอื่นก่อนแล้วกันนะครับเราถ้าเราร่างเป็นผีไทยเลยมันก็จะแปลกๆนะครับนี่เราก็เป็นตัวนี้เลยแล้วกัน
ครับแล้วไอ้เรือว่ายดีกว่าทุกคนไป ชึบ ว่ายน้ำป๋อมแปม
เป็นผี ผีอะไรไม่รู้เป็นผี
โอ้ยมืดก็มืด
SCP นะครับ
โอ้ยอ่ะไป
เป็นวิญญาณ
ฮึบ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 เลยหุยหุยเลยหุยอะไรอ่ะ
วิญญาณ วิญญาณวิญญาณ
ตัวอะไรอ่ะ SCP ใช่ไหม SCP อะไรไม่รู้อ่ะทุกคนรู้แค่ว่ามันเป็นผีแบบเป็นเงาดำอ่ะอุ้ยแล้วดูมันลอยสิมันจะทำอะไรเราไหมอ่ะอุ้ยโอ้โหมันลอยผ่านหัวเราไปเลยอุ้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 ยมันเฮ้ยมันเห็นเรา อุ้ยมันเห็นเรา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 
นี่เรา
นี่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 
มันเห็นเรานะครับผมไปใช้ระเบิดแล้วกันนะครับในการแกล้งระเบิดอยู่ไหนเอ่ยนี่ไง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 
หลบอยู่ตรงนี้มันไม่รู้หรอก หลบอยู่ตรงนี้แล้วกันอยู่ซอกหลืบ อุ้ย อุ้ยมันระเบิดด้วยโอ้มันกำลังโมโหแน่เลยกำลังเกรี้ยวกราดแล้วหาทางขึ้นดีกว่าทุกคนอุ้ยโอ้ยโอ้ยมันอยู่ตรงนั้นปึ๊บลงน้ำมันไม่เห็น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 โอ้ยอันนี้คือผีเหรออะไรอ่ะ SCP เหรออะไรอ่ะมันอยู่บนหัวเราทุกคนรีบหนีดีกว่าโอ้ยมืดก็มืดอ่ะอะไรก็ไม่รู้
ฉันหายไปแล้วล่ะ ฉันหายไปแล้วล่ะ
โอ้ย
ฉันจะไปทำเป็นตัวอื่นต่อ
โอ้ยไปไหนแล้วอ่ะ
ฉันคิดว่าเราควรจะเป็น
โอ้ยกลัว
เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ
ถ้าพูดถึงผีไทยแล้วกลัวเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ย
มันคือ SCP แต่ผมไม่รู้มันคือตัวอะไรนะครับ
โอเค ดีนะที่ตอนนี้ไม่ใช่ตอนมืดเราหลบมาอยู่ตรงนี้ก่อนเลยกันหวานได้ใส่ลิสมพอก็ว่าอยู่ทำไมมันมืดจังหวานไม่ได้ใส่แบบว่า light map นี่เองทุกคนงั้นหวานขออนุญาตใส่แป๊บหนึ่งนะเพราะว่าถ้ามันมืดเกินมากๆหวานอาจจะว่าบ้าบอคอแตกไปเลยก็ได้เพราะว่ามันแบบว่าน่ากลัวมากทุกคน
นี่หวานหวานตัวน้ำทุกคน น
การที่แบบว่ามืดเกินไปอะไรเงี้ยโอเค
ี่
ฮึบอ่ะ
<laughs>
อุ้ยอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะหายไปแล้วหายไปแล้วอะไรเอ้ยเสียงอะไรหุ้ย อุ้ยอะไรอีกเนี่ย
แต่ว่าพี่หวานน่าจะกลัวแบบกลัวตัวสั่นนะครับตอนนี้
อะไรอีกเนี่ย อุ้ย โอ้ยเราไปตรงนู้นดีกว่าไปรีบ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 
ตัวสั่นน่ะสั่นแบบสั่นแบบ
อุ้ยแล้วเราหมดตัวเรามีแค่ไม้นึงอ่ะทุกคนไม้16อันเองอ่ะอุ้ยทำอะไรได้บ้างอ่ะ
เป็นร่างตัวดี
อุ้ยดีนะที่ตอนนี้มันยังไม่มืดทุกคนแปลว่าผียังไม่ออกล่าไม่เป็นไรทุกคนเอาเป็นว่าเราใช้เวลานี้ในการหาของก่อนแล้วกันนะตัดไม้สร้างบ้านอะไรเงี้ยผีจะได้ไม่มาหาเราอุ้ยกลัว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 ทุกคนตอนนี้ทุกคนลองคอมเมนต์มาดูนะว่าเราจะเจอผีอะไรเฮ้ยอะไรอะ
มีตัวอะไร เอ้ยคนนี้คุณลุงตาแดง คุณลุงตาแดง
ลำแสงเลยอะเฮ้ยอะไรอะสีทองทอง อะไรอ่ะใครอ่ะเฮ้ยทำไมตาแดงอุ้ย
<laughs>
ใครอ่ะ
ตาแดงก่ำตาแดงก่ำ
ใครอ่ะเฮ้ยแล้วทำไมมีอันนั้นเต็มตัวเลยเอาหายไปแล้วอุ้ยทุกคนทำไมเราเจอแต่อะไรแปลกๆก็ไม่รู้อ่ะเจอตัวอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ในน้ำแล้วก็แบบหายไปอันนี้ก็เจอใครก็ไม่รู้แปลกๆแล้วก็หายไปอีกอุ้ยไปว่าเราต้องรีบหาไม้หาของแล้วแหละทุกคนรีบรีบรีบเร็ว
นี่ผมไปได้เป็นต้นกล้วยแล้วกันนะครับแล้วผมก็จะแปลงร่างเป็นผีนางรำแล้วกันนะครับผมว่า
อุ้ย จะได้รีบสร้างบ้านสักทีนะทุกคนนะ
มันน่าจะเท่แบบไม่เท่น่าจะ
ตอนนี้ก็มืดแล้วด้วย แบบบรรยากาศไม่เป็นใจเลยอะ
หลอนน่าดู ผมจะต้องส่งเสียงล่อหวานนะครับด้วยการ
บรรยากาศไม่เข้าข้างเราเลยอะแบบก็รู้ว่าเรากลัวแต่ก็ยังทำแบบให้มันมืดให้มันอะไรอย่างงี้อยู่โอ้โหช่างใจร้ายกับข้ายิ่งนัก
ทำเป็นเสียงไก่ปี๊บ
โอ้ยรีบหาของเฮ้ยเสียงอะไรอะไรอะ ต้นกล้วยเหรอ เฮ้ย
ฉันไม่ใช่ต้นกล้วย
เราไปตัดต้นกล้วยนั้นได้ไหมอะ
ปกตินะสิ
เมื่อกี้ยังไม่เห็นเลยอะต้นกล้วยเหรอ ทำไมมีต้นกล้วยต้นเดียวอยู่ตรงเนี้ยแปลกจัง อะไรอะมันตัดได้ไหมเฮ้ยมีเสียงด้วยเฮ้ยมันหมุนมันทำอะไรอะอัญเชิญเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผี
ผีนางรำมาแล
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนผีอะไรอะ
้ ว
อุ้ยทุกคนกระตุกเลยโอ้โหเจอผีที่กระตุกเลย อะไรอะเฮ้ย เฮ้ย
ก็ต่อใส่สายผิวด้วย
ผีเลยอะ ผีตานีเหรอ
พี่หวานอยู่ไหนผีนางรำต่างหาก
ไม่ใช่ ผีนางรำ
อยู่ไหน
โอ้ย โอ้ละโอ้โหลำเยอะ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 เลยอะแบบ
เธออยู่ไหนอ้ออยู่นั่นเอง
เจอเพอะเจอเพอะเลยอะ อุ้ย ไม่ต้องมาทางนี้อุ้ยมันกินหมี่เหรอเมื่อกี้ดูว่าหวานตาฝาดอุ้ยมันกำลังมามันกำลังมา มันกำลังมาแล้วเราจะหนีไปไหนได้เนี่ยโอ้ยมีรอบข้างเรามีแต่น้ำมาทุกคนทำไงดี
ผมจะเดินแบบช้าๆแบบหลอนๆนะครับ
อุ้ยหนีขึ้นเขาก่อนแล้วกันเอาไปนว่าหนี ขึ้นเขา
เอ้ยทุกคนดูหน้าทุกคนดูเราจะข้ามดิอย่างหลอนนะทุกคนดูดิ
หนีขึ้นเขาคือทางรอดเดียวของเราไป กวงมุด
หลอนมากอะ
ฉันขอสารต่อด้วยนะไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้าอย่าหันหลังกลับไปมองบอกแค่นั้นแหละเราต้องวิ่งหน้าตั้งก่อนทุกคนอย่าหันหลังกลับไปมองอย่าหันหลังกลับไปมองอย่าหันหลังกลับอย่าหันมองเราจะเจอสิ่งที่เราไม่อยากเจอนะทุกคนรีบขึ้นไปรีบ
บินตามบินตาม จะหนีไปไหนจ๊ะ
โอเค โอเค เฮ้ยเฮ้ยมันยังตามมาอยู่มันยังตามมาอยู่เอาไงดี
เอ้ยทุกคนคือมันตัวสูงมากอะคือมันน่ากลัวมากผมนะสำหรับผมมันสูงกี่บล็อกอะ
เอาไงดี กระโดดไหม กระโดดเลยแล้วกัน
เนี่ยแป๊บนึงนะต้องลองทดสอบว่าสูงกี่บล็อก 2
เฮ้ย ถ้าเราตายมันก็น่าจะไม่ตามมาแล้วมั้ง
3 4
มันน่าจะไม่ตามมาแล้วแหละ
ประมาณ4 บล็อกกันนะครับรวมชฎา
ไม่ตามมาแล้วแหละ
น่าจะเป็น5เลย
แล้วกูมาเกิดอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้โหลืมไปทุกคนมันจะกลับมาเกิดที่เก่าโอ
เกิดตรงไหนวะ เกิด้ที่เก่าเหรอขอบคุณที่บอกนะ
ยแล้วรอบข้างกูมีแต่น้ำเนี่ยลุงงี้กูไม่น่าโดดไปเลยไม่เป็นไรทุกคนอาศัยอยู่ในน้ำก็แล้วกัน
ขอบคุณแล้วกันที่บอกนะครับผมจะไปร่ำต้นกล้วย
น่ากลัว
อีกรอบแล้วกันนะครับแล้วเพื่อเกลียน
บอกว่ามันน่าจะไม่รู้เลยว่าเราอยู่ตรงไหนมันไม่รู้หรอกทุกคนคิดในทางที่ดีแล้วเพิ่งกดตายไปมันไม่น่ารู้หรอกว่าเราอยู่ตรงไหนอะตอนนี้มันจะตายน้ำแล้วเราต้องค่อยๆขึ้นไปแล้วก็
โอเคผมเห็นพี่หวานแล้ว
ค่อยมุดแล้วก็ขึ้นไป
พี่หวานอยู่ตรงนั้นนะทุกคนเห็นปะ
แล้วก็มุด
ก็ต่อวงกลมนะครับวงกล
แล้วขึ้นไป
มนะครับจากผิดภาพทุกคนนี่พี่หวานอยู่ไหนเอ่ย
แล้วก็มุด ไปแล้วจะรอดแล้วแหละรอดแล้ว
นะครับ
หวานรอดแล้วหวานเฮ้ยโอ้ my god โอ้โหมันตามมาว่ะเอาไงดีอ่ะมันจะเอาชีวิตเราให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
โคตรต่อใส่ซาวผีหน้าร้านหลอนๆโคตรต่อแล้ว
ทุกคนดูมันลำ
เนี่ย ไม่น่าหลอนแล้วนี่น่าจะมัน
มันลำก็ผีตานีใช่ไหมหรือผีนางรำเอ้ยเฮ้ยไม่ต้องมาโอ๊ยอย่ามาใกล้กันอย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์อุ้ยไม่ต้องมาไม่ต้องมาเร็วขนาดนั้นก็ได้โอ้โหทับคิวตัวเองได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมจะแบบพุ่งไปนะครับแล้วก็
โอ้ยทุกคนเมื่อกี้บินโฉบมาเลยอะ
จะแบบหายตัวนะครับ
โอ้โห นางรำว่ายน้ำเหรอ
แบบ อย่างผีอะ
อุ้ยไม่ต้องมาใกล้กันไม่ต้องมาใกล้กันไม่ต้องมาใกล้กัน
วึบหายตัวหายตัวหายตัว
อย่ามาใกล้กันเลย
หายตัวนะครับหายตัว
อย่ามาใกล้เสียงอะไรว้าย หนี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  อุ้ย ไปไหนแล้วอุ้ยเฮ้ยมันอยู่ตรงหน้ากูนี่หว่า อุ้ยทุกคนคือหวานจะบอกว่าผีนางรำเป็นสิ่งที่หวานเป็นผีที่หวานกลัวที่สุดเลยนะทุกคนตั้งแต่เป็นผีไทยมาเป็นผีที่หวานกลัวที่สุดเลยอะโอ้โหโอ้โหก็รู้โอ้โหมาใกล้อย่างนี้คือมีใจแหละเข้าใจมีใจแหละมาใกล้ขนาดนี้อะแบบตัวติดกันแล้วอะ
มีใจ มันมีผีตัวอื่นบ้างไหมทุกคนผมลองหาผีตัวอื่นนะครับ
คือแบบ ทุกคนดูดิดึกขนาดนี้ให้หวานมากรีดเพราะเรื่องผีอะทุกคนดูดิ
นี่ผีกระสือผีกระสือผีกระสือ
โอ้ยแบบไม่น่ามดผีมาเล่นโอ้โหอะไรวะน่ะโอ้มีกระสือด้วยโอ้โห มีนางรำยังใจดีมีกระสือให้ด้วยโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะโอ้โหมอสช่างใจดีกับเจ้าเหลือเกิน อะไรอะ อะไรอะ
รถไฟมาแล้วจ้าปูนปูนไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
กระสือพ่นไฟเหรอ โอ้ยอะไรอะ
เราจะต้อง
น่ากลัว
เฮ้ยเฮ้ยตามโลก
ว้ายไม่ต้องปีนมาก็ได้ไม่ต้องมาไกลขนาดนั้นก็ได้ไม่ต้องมาไกลขนาดนั้นก็ได้ เธอไม่ต้องฆ่าเราหรอกเดี๋ยวเราฆ่าตัวตายเอง
โอเคครับทุกคนนะ
ไม่อยากกดเกิดเลยอะขอไม่กดเกิดได้ไหมอะกลัว
ก็สำหรับคลิปนี้นะ พี่ฟรีโตสก็ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนนะทุกคนเดี๋ยวผมว่ากลัวว่าพี่หวานจะแบบหัวใจวายตายได้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็นะทุกคนนะ
ผีนางรำก็พอแล้วไหม ทุกคนพอแล้วเนาะพอแล้วแหละพอแล้วพอแล้วเอาเป็นว่า
ก็นะครับทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนนะทุกคนนะ
สำหรับคลิปนี้ค่ะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพี่ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน
subscribe ให้หวานด้วยนะคะ
see you again บ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบาย
ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หวานด้วยนะคะ